คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูสนามสุพรรณบุรีแบบละเอียดยิบย่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแรมที่สูงเป็นอันดับหนึ่งในสนามสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมโอ้ยเหี้ยสัตว์เฮ้ยมากี่ทีกูยังทำใจไม่ได้สัตว์เอ้ยมันสูงไว้ไหนเนี่ยเหยียดเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอน โอ้โห ถาจอห์นสันครับทุกคนครับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมารับชมสนามสเก็ตสุพรรณบุรีนะครับทุกคนเขาว่ากันว่าที่สุพรรณบุรีมีสนามที่แบบว่ามันใหญ่ <laughs> โอ้ยยังไม่หายเลยครับทุกคนขอกินยาอมก่อนโอ้ยไม่ไหวละ ก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยได้ยินกันว่าที่สุพรรณบุรีมันมีสนามที่ใหญ่มากๆซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่สนามสเก็ตสุพรรณบุรีแล้วนะครับคือที่เนี่ยมันมีเรื่องเล่าหลายเรื่องมากเลยครับทุกคนก่อนที่ผมจะมาเล่นสเก็ตเนี่ยผมก็เคยเดินผ่านที่นี่เว้ยด้วยความที่ผมเป็นเด็กอะตัวเล็กๆตัวแค่นี้มาเดินผ่านอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมไอ้เหี้ยกูไม่เห็นสนามหรอกกูก็เห็นแต่ไอ้เหล็กสีฟ้านี่นะครับก็อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเว้ยพอเดินเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็มาเจอกับสิ่งอย่างนี้ครับคุณผู้ชมมาดู นี่เป็นไงเดี๋ยวเขาเรียกว่าแม่งโคตร Amazing เลยครับเพื่อนๆซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผมอยากเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณสนามสุพรรณบุรีด้วยนะครับสาธุเพียง โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูสนามสุพรรณบุรีแบบละเอียดยิบย่อยเลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเดินทางมาดีไหมตอนนี้สนามเป็นอย่างไรบ้างอาหารการกินห้องน้ำอะไรสะดวกไหมนะครับเผื่อแบบใครอยู่ไกลอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องขับรถมาเสียเที่ยวแล้วแบบเห็นสนามแล้วอุ้ยรู้สึกผิดหวังจังเลยเฮ้ยรู้งี้กูไม่น่ามาเลยว่ะอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยผุพังหรืออะไรต่างๆทั้งข้อดีข้อเสียของที่นี่เลยครับทุกคนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไป เมื่อเรามาถึงที่สนามสุพรรณบุรีนะครับเราก็จะมาเจอกับ ขี้นกครับผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้ที่สนามสุพรรณบุรีมันดูแย่นะเว้ยแต่ผมจะมารีวิวให้ดูจริงๆนะครับว่าขี้นกอ่ะมันเยอะขนาดไหนครับทุกคน นี่ครับทุกคนคือผมก็ไม่ได้อยากพูดให้มันดูแย่นะเว้ยแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้คนที่เขาอ่ะกำลังตัดสินใจจะมาแล้วมารู้สึกผิดหวังหรือว่ารู้สึกเสียใจที่มันไม่คุ้มนะครับทุกคนก็อยากจะรีวิวให้ดูกันจริงๆว่าขี้นกอ่ะมันเยอะจริงๆนะครับใครที่รู้ตัวว่าเป็นโรคภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไข้หวัดนกกลับไปได้นะเว้ยเยอะมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของสนามเรื่องของความสะอาดเนี้ยคือพูดตามตรงอ่ะก็ไม่ค่อยดีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พูดถึงเรื่องอุปกรณ์มากนะครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะครบเลย อันนี้ก็จะเป็นแรมนะครับ แรมก็จะสูงพอตัวนะ เมื่อเทียบกับผม เป็นแรมใหญ่เลยครับคุณผู้ชมนี่ เชี่ยแรมนี้แม่งใหญ่จริงนะครับ ลองเทียบกับคนนะครับ เห็นคนตรงนู้นไหมฮะ อันนั้นคนนะครับ อันนี้แรมนะครับทุกคน แรมที่นี่สูงมากๆครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีนะครับ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ตัวขึ้นแล้วก็ลงอะแล้วก็จะมีขึ้นแล้วก็ลง แต่ว่าจะมีหลุมตรงกลางนะคุณผู้ชม ไว้ฝึก ollie เตะท่าอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับข้ามไปก็จะมีตรงนี้ มี fun box นะครับ มีแรมตรงนี้ แรมตรงนี้อีกโอ้โหนู่นนู่นมีตรงนี้อีกนู่นอีกนู่นเดี๋ยวผมพาดูข้างบน คือของมีเยอะมากๆเว้ยมันน่าเสียดายตรงที่เรื่องของความสะอาดนะครับคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆไห ที่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะมาฝึกข้างบนนี้ได้ เฮียลมเยอะเว้ย ข้างบน เยอะไอ้สัตว์ เพราะว่าข้างบนเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นแบบว่า ramp เล็กๆที่สำหรับให้มือใหม่สามารถที่จะหัดลง ramp ได้นะครับคุณผู้ชมนี่มันจะเป็น ramp น้อยๆอย่างเงี้ยลงไปลงกลับลงไปลงกลับซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมสามารถที่จะลง ramp เป็นแล้วก็ไปทำคลิปสอนเพื่อนๆลง ramp ได้นะครับผมต้องขอขอบคุณตรงนี้สักทีนะครับคุณผู้ชมครับโอเค ก็จะมี ramp ตรงนี้ก็จะเป็น ramp อีก ramp ลงไปตรงนู้นส่วนตรงนี้ครับเราก็ขึ้นมาตรงนี้ครับและตรงนี้ก็คือจุดสูงอันดับ2ของสนามสุพรรณนะครับคุณผู้ชมสูงมากๆครับคุณผู้ชมครับเวลาเราจะลงปุ๊บเราก็ไหลลงไปเลยนะครับดูในกล้องอ่ะมันอาจจะไม่สูงมากนะเว้ยแต่ของจริงอ่ะน่าจะประมาณ2ชั้นครึ่งถึง3ชั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอถ่ายบรรยากาศโดยรวมของสนามให้ดูก่อนนะครับคุณผู้ชม ของไล่เลยตุ๊บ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  ว้าว เห็นไหมรอบๆข้างของสนามนะครับก็จะเป็น stadium หมดเลยไว้สำหรับให้คนดูมาดูงานแข่งกีฬาไม่ว่าจะเป็นทั้ง BMX ทั้งสเก็ตบอร์ดสกูตเตอร์อะไรคือแบบ มากๆนะครับผมแล้วผมอยากจะบอกเลยว่าน่าจะเป็นข่าวดี คนที่เล่นสนามสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสนามสุพรรณบุรีนะครับลองไปดูใกล้ๆกันไหมเขาจะด่าหัวกูไหมเนี่ยเขาก็จะมีการกั้นรางเหล็กไว้นะครับแต่ก่อนตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นเนินตัวส่งใหญ่ๆเพื่อเข้าไปในบ่อนะครับคุณผู้ชมมันน่าจะเป็นข่าวดีนะครับที่ทุกคนจะได้เห็นสนามใหม่ของสุพรรณในเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะว่าเขาจะให้เราขึ้นไปดูไหมไปดูนิดนึงกันตรงนี้ครับก็จะมี step ให้เราลงนะครับผมจะมีขึ้นตามเลยแต่ว่าอันนี้พี่ๆเขาทำการซ่อมอยู่นะครับดูห่างๆกันแล้วกันเนาะตรงนั้นมันก็จะเป็นบ่อนะครับเพื่อนๆสูงพอๆกับ ramp ที่ธรรมศาสตร์หรือเปล่าสูงกว่าผมให้การว่าสูงกว่า ramp ที่ธรรมศาสตร์นะครับในคลิปมันอาจจะดูไม่ค่อยสูงนะแต่ของจริงก็คือสูงมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองอ้อมไปดูข้างหลังดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดู ramp ที่สูงเป็นอันดับหนึ่งในสนามสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมมาเราเดินอ้อมมาข้างหลังนะครับนี่ฮะพี่ๆเขาก็ทำการซ่อมอยู่นะครับเพื่อนๆสู้ๆครับนี่ครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะไปดูอันดับหนึ่งอะผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนเว้ยอันนี้คือฟองน้ำครับทุกคนมันคือจุดที่ให้สำหรับคนที่กำลังฝึกท่ายากอะมันลงตรงนี้ก่อนเว้ยจะมี ramp ตรงนี้ส่งเว้ย ramp ตรงนี้ส่งมาปั๊บ กระโดดเราก็จะลงอย่าง safe และปลอดภัยนะครับเป็นที่ซ้อมของทั้งสเก็ตบอร์ดทั้ง BMX ทั้งสกูตเตอร์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกีฬา extreme นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู ramp ที่สูงที่สุดของที่นี่ดีกว่าครับโอ้ยใหญ่สัตว์เอ้ยมากี่ทีกูยังทำใจไม่ได้สัตว์เอ้ยมันสูงไว้ไหนเนี่ยเย็ดเข้มาดูดีกว่าครับทุกคนนี่โอ้ โหไอ้บ้าเอ้ยสูงขนาดอุ้ยพี่เขานอนอยู่อ่ะขออนุญาตนะครับผมขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับเฮ้ยสูงจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยกูต้องทำไงถึงจะดูว่าสูงวะเฮ้ยมันสูงจริงอ่ะอันนี้สูงแล้วมึงดูนู้นดิโอ้ยแม่หลุดเฟรมกล้องเลยสัตว์สูงจัดนะครับเพื่อนๆครับสูงจัดเดี๋ยวผมตั้งกล้องและเดี๋ยวผมลองไปยืนให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันสูงขนาดไหนผมสูง180นะทุกคน สูง ไอ้เหี้ยมึงสูงไปไหนเนี่ยโคตรสูงเลยอยากขึ้นไปดูข้างบนว่ะไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเว้ยแต่สมัยผมเป็นเด็กๆนะครับตอนเด็กผมจำได้เลยผมเคยขึ้นไปแล้วผมก็สไลด์ลงมานะครับเพื่อนๆเสี้ยนตำตูดไอสัตว์เจ็บขึ้นได้ไหมอะเขาพักอยู่ไหมอะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับมีหม้อข้าวด้วยนะครับทุกคนอุ้ย มีเสื้อผ้าด้วยครับขึ้นไปถ่ายได้ไหมครับถามพี่ก่อนดีกว่าครับโทษนะครับพี่อันนั้นมีคนนอนอยู่ไหมครับผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับขึ้นไปได้ไหม ได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับผมโอเคครับผมขออนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความสูงของมันถ้ามองจากด้านบนนะมันจะสูงขนาดไหนนะครับทุกคนครับไปขึ้นไปดูกันนี่ครับเพื่อนๆเรามาอยู่ก็โอ้ยแค่นี้กูหาอะไรแม่นี่ครับทุกคนจุดตรงนี้นะครับสูงเท่ากับไอ้จุดตรงนู้นนะครับที่ผมบอกว่าสูงเป็นอันดับ2แต่ทุกคนดูตรงนู้นสิครับ แม่งสูงขึ้นไปจากตรงนี้อีกนะครับเพื่อนๆครับมองไปด้านล่าง มึงคิดสภาพสิถ้ามึงเหยียบสเก็ตตรงนี้นะโอ้ยมึงดูความโค้งสิครับเพื่อนๆแล้วเหยียบอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหววะ พออุ้ยตรงนั้นขออนุญาตไม่ขึ้นกันละกันนะเพราะว่ามันมีเก้าอี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุถ้ากูพลาดตกลงไปทางนี้ปั๊บไม่ต้องนึกสภาพนะครับเพื่อนๆครับขี้นกข้างนั้นอ้าว เจ็บก่อนเจ็บก่อนโอเคนี่ดูความสูงไหลอย่างนี้นะลงมานะฟ้า บุบขึ้นตรงนู้นหมุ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 นลงฟ้าโอ้โหเฮียคนเล่นเป็นก็สนุกนะครับแต่คิดสภาพถ้าเป็นผมลงนะปึ๊บ บุบ นู่นเลยเป็นรูรูปตัวกูเลยนะครับเจอกันอีกทีที่นรกนะครับเพื่อนๆครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำกันบ้างครับถ้าเราเดินถัดจากแหลมใหญ่ยักษ์มาเนี่ยเราก็จะมาเจอกับห้องน้ำครับทุกคนนี่โถฉี่ด้านหลังมีห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายมีหมดนะครับน้ำทุกตัวทุกก๊อกไหลหมดเดินออกมาจากสนามนิดหนึ่งนะครับห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังเลยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาปลดทุกข์กันได้นะครับผมโอเค นี่ครับสนามสุพรรณบุรีคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนซึ่งรอบๆของสนามสุพรรณบุรีเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็น spot เล็กๆน้อยๆด้วยนะเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นในสนามจนคล่องแล้วเฮ้ยรู้สึกเบื่อวะอยากจะ challenge ตัวเองนะครับรอบๆสนามเนี่ย เป็น spot หมดเลยเว้ยบันไดเดินส่งตัวนู้นตัวเนี้ยคือพื้นที่บริเวณเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้หมดเลยนะเว้ยมันกว้างมากๆครับอันนั้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลของสุพรรณบุรีนะครับรอบๆสนาม stadium เนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบว่า spot เล็กๆน้อยๆข้ามเส้นข้ามท่อข้ามอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปฝึกกันได้นะครับผมของมันครบมากๆคือมาอยู่ที่เนี่ยปี2ปีมึงเล่นสเก็ตเก่งแน่นอนนะครับทุกคนและสำหรับเพื่อนคนไหนที่หิวเฮ้ยพี่ถาถ้าผมมาแถวเนี้ยมันมีอะไรกินไหมพี่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆขับรถออกไปนะครับทุกคนมันจะเป็นเซเว่นเว้ยอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ถึง 200-300 เมตรนะครับทุกคนร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวมีหมดถ้าใครขี้เกียจขับรถไปถ่ายสเก็ตไปก็ได้ถึงเหมือนกันนะครับแต่ร้อนหน่อยมันไม่ไกลนะครับ โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวสนามสุพรรณบุรีก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆอุ้ยเฮ้ย เป็นไรบ้างครับ
ไม่เป็นค่ะ
เฮ้ยมันหล่นลงมาครับ
มันหล่นลงมาค่ะ
เช็คแค่
เกือบตาย
เฮ้ย
มันลมมันพัดไงแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรง
ตายห่าแล้ว
เราเพิ่งสไลด์ผ่านมาตะเกียพี่อัดไว้ปะคะเห็นไหม
ไม่น่าเห็นครับพี่มันอยู่หลุดเฟรมไงโอ้โหคุณผู้ชมเมื่อกี้ครับเพื่อนๆครับไฟที่ติดข้างบนนี้ฮะหล่นตรงนั้นเลยครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าในคลิปเห็นหรือเปล่านะโอ้โหตกใจเลยกูโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอปิดคลิปใหม่เลยเฮียใจหายเลยสัตว์บนหัวกูมีไฟไหมเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยจะมาสนามสเก็ตสุพรรณบุรีดีไหมของมันมีอะไรบ้างของมันครบไหมเรื่องความสะอาดสุขลักษณะอนามัยอะไรต่างๆเนี่ยมันดีไหมร้านอาหารของกินห้องนุ่งห้องน้ำหน้าตาเป็นยังไง spot รอบข้างมีไหมผมก็ได้รีวิวให้จบครบรสในคลิปนี้แล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีช่องถาจอห์นสันช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับผมกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะจ๊ะและสุดท้ายนี้ขอฝากร้านนิดนึงฝากร้านนิดนึงฝากร้านนิดนึงสเก็ตบอร์ดกูอยู่ไหนสเก็ตบอร์ดกูอยู่ไหนวะนี่ครับนี่สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากร้านนี้ด้วย S Project นะครับทุกคนแผ่นน้องใหม่กำลังมาแรงเลยนะครับผมแผ่นไฮนะครับมีทั้งหมด3ลายเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปโดนกันได้นะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องถาจอห์นสันด้วยนะมีส่วนลดให้กับทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะซื้ออะไรในร้าน S Project นะครับทุกคนครับโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปไว้ทุกคนก่อนปิดคลิป ไม่ใช่ดิปิดคลิปแล้วนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูไฟที่มันหล่นมานะครับทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งอันตรายจริง โอ้พี่เศษแก้วเต็มเลยเหรอ เชี่ยนี่ครับทุกคน
น็อตขาด
โอ้โห
น็อตมันขาด
อุ้ยน็อตขาด
โอ้ยหลุดแล้ว
โอ้โห คือมันแบบน่าจะเก่ามากอะพี่ น็อตแม่งแบบไอ้นี่เลยอะ ดูดิครับทุกคน คือน็อตแม่งนี่เลยเว้ย คือมันอยู่มานานมากครับ แล้วลมมันพัดอย่างเงี้ยจนน็อต มันขาดเลยเว้ยทุกคนครับ แล้วดูไฟ
หนักอันนี้หนัก เกินไป
โอ้
เรียบเบา
โอ้ โคตรหนักเลย โอ้โห
มันใช้แค่น็อตตัวเดียวรับน้ำหนักทั้งหมดนี่เลยวะ
ใช่ หล่นใส่คนคือตายนะพี่ ทำหัวตายเลยอะ แล้วดูไฟดิครับคุณผู้ชมครับมีตรงนี้ ตรงนู้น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 และดวงที่หล่นลงมาก็คืออยู่ตรงนี้ ดังตุ้ม โอ้ไม่อยากจะนึกสภาพถ้าหล่นใส่หัวคนนะครับทุกคนครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย